พยากรณ์อากาศวันนี้และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือตอนบน ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพอากาศแห้งไว้ด้วย เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง สำหรับภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนน้อย โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้มีกำลังอ่อน อันหนึ่ง ในช่วงวันที่ สี่ถึงหก ธันวาคม ประเทศไทยตอนบนจะมีฝน ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ส่วนภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน และประเทศลาวตอนบนในวันนี้ หลังจากนั้นจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ในระยะต่อไป ส่งผลทำให้มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง อ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน กรุงเทพและปริมณฑลมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส เช้านี้กรุงเทพมหานคร รายงานว่าเป็นสีส้ม คือค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งถือว่าเริ่มมีผลต่อสุขภาพ นั่นหมายความว่าในหลายพื้นที่ของกรุงเทพ ค่าฝุ่นเกินเกณฑ์มาตรฐาน และอากาศเริ่มไม่ปลอดภัยสำหรับบางกลุ่มคน เช่น เด็กผู้สูงอายุ และผู้มีโรคเรื้อรัง นั่นหมายความว่าในหลายพื้นที่ของกรุงเทพ ค่าฝุ่นเกินเกณฑ์มาตรฐาน และอากาศเริ่มไม่ปลอดภัยสำหรับบางกลุ่มคน ถ้าต้องออกจากบ้าน แนะนำให้ใส่หน้ากากที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ หรือหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า เทียบเท่า เพราะหน้ากากทั่วไปอาจกรองฝุ่นละเอียดไม่พอ สำหรับกลุ่มเสี่ยง เช่น เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ ผู้มีโรคเรื้อรัง โรคทางเดินหายใจ โรคหัวใจ ควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง หรือออกกำลังกายกลางแจ้งไปก่อน ถ้ามีอาการผิดปกติ เช่น ไอ จาม หายใจลำบาก ตาแสบ ควรพิจารณาพบแพทย์ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง สำหรับช่วงเวลาถัดไป กทมคาดการณ์ว่าสถานการณ์ฝุ่นเริ่มมีผลต่อสุขภาพอาจยังคงอยู่ต่อเนื่องอีกหลายวัน ทั้งเช้าและช่วงค่ำ ดังนั้นควรติดตามประกาศคุณภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอ และเตรียมความพร้อมมาตรการป้องกันให้ดี ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมถึงให้ระวังและป้องกันอันตรายจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไว้ด้วยครับ ฝากกดติดตามเพื่อสนับสนุนช่อง Thailand Minutes ให้ด้วยครับ ติดตามข่าวสารและความเป็นไปของประเทศไทยได้ที่นี่ Thailand Minutes